สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้วันที่ เก้า มกราคมมาเก็บภาพบรรยากาศงานวันเกิดครูบาบุญชุ่มนะครับวันนี้เขามีการเขาเรียกว่าสืบชะตาหลวงด้วยนะครับช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงแต่ว่าเรามาถึงเวลานี้ก็ประมาณสัก สิบโมงแล้วนะตื่นสายไปนิดหน่อยนะครับต้องบอกว่ารถเยอะมากๆเรียงกันแทบจะไม่มีที่จอดเลยโชคดีที่เราเอารถมอเตอร์ไซค์มาวันนี้ก็เลยหาจอดแบบซอกแซกตามมุมต่างๆได้แบบสะดวกสบายนะครับ คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมากนะครับเรามาวันแรกเนี่ยมาถ่ายลง TikTok สั้นๆหนึ่งนาทีแต่วันที่เก้าวันนี้เนี่ยมาเก็บภาพแบบ full frame เลยคือเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศตั้งแต่บริเวณลานจอดรถที่เราจอดรถยาวไปจนถึงด้านในภายในงานกันดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถที่เรานำรถมาจอดนะครับก็เห็นไหมฮะรถอ่าเกือบเต็มเลยนะเกือบเต็มลานเลยจริงเข้ามากันแต่เช้าแล้วนะฮะ ก็จะจอดเต็มไปหมดแล้วก็ผู้คนที่จอดรถแล้วก็ทยอยเดินไปภายในงานนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะชอบเอาของมาแจกเป็นโรงทานสังเกตว่าก็จะมีรถนำของอาหารน้ำต่างๆมาแจกให้กับผู้คนนะฮะคนก็เลยจะเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็เจ้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกครับให้กับผู้คนที่มาเที่ยวงาน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปภายในงานกันนะครับแต่สังเกตว่าก็จะมีโรงทานเดี๋ยวต้องหลบหน่อยนึง อันนี้จะเป็นเห็นไหมเขาจะของมาแจกกันพวกน้ำพวกอะไรต่างๆ เต็มไปหมดเลย <laughs> คุณครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงภายในงานนะฮะเดินตรงเข้าไปภายในงานกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับท่านใดที่จะนำของมาแจกทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งน้ำเงี้ยวต่างๆก็เต็มไปหมดเลยทั้งน้ำทั้งอะไรต่างๆก็คืออ่าไม่อดนะ <laughs> มาเที่ยวงานบุญต้องบอกว่าไม่อดเลย เดินไปเรื่อยครับเดินไปชิวๆเพื่อจะไปดูบรรยากาศภายในงานนะฮะ คนจะค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษหน่อย มาขายเสื่อ อันนี้ก็จะแจกน้ำส้มนะครับ ส่วนมากก็เดินกลับกันแล้วนะเพราะว่าเรามากันสักสิบโมงนะฮะหรือบางคนก็จะมาหา อะไรกินกันก่อน ของขายก็วางอยู่ตามรายทางนะครับพวกที่นั่งเสื่อ แว่นกันแดดหมวก มากมายอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูภายในงานกันก่อนที่เราจะกลับนะครับเพราะว่าเพิ่งมา แต่ได้ยินเสียงสวดมาไกลๆอยู่ เสียงสวดดังมาไกลๆอยู่นะฮะ ก็น่าจะเริ่มพิธีการไปแล้วล่ะ ตอนที่ขี่มอไซค์เข้ามาภายในงานก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับเยอะนะฮะไม่ถึงกับเยอะเท่าไหร่เออไม่ได้เห็นอันนี้นานแล้วไปดูก่อน อันนี้เห็ดเห็ดอะไรอย่างครับเนี่ย
อันนี้ตามอดเนาะ
เห็ดตะมอด อืม
เอากี่ถุงเอาสอง
เราเดินมาจนถึงบริเวณทางขึ้นบันไดนาคแล้วนะฮะ ก็จะมีป้ายเขียนบอกว่าขอเชิญร่วมงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ หกสิบ ปี สี่สิบ พรรษา พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรอายันวาสิภิกขุนะฮะ ณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย วันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม วันนี้วันที่ เก้า นะครับ ก็จะเป็นพิธีสืบชะตาหลวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นบันไดนาคกัน เพื่อไปดูบรรยากาศภายใน งานนะฮะ ที่มีศาลาแล้วก็มีพระพระใหญ่องค์สีขาวอยู่ด้านบนครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปอยู่บริเวณนี้ เราคงเดินมาได้ถึงแค่บริเวณนี้นะเพราะว่าผู้คนก็จะนั่งรออยู่ตาม บันไดนะฮะ พร้อมๆกับอันนี้จะเป็นศาลาที่ครูบาบุญชุ่มท่านอยู่นะฮะ เราคง เข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก
ครับลำดับนี้จะได้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ
บรรยากาศนะครับ
ท่านแรกพลตำรวจเอกดรมนตรียิ้มแย้มประธานกรรมการมูลนิธิดอยเวียงแก้วถวายพระคุณท่านรูปที่หนึ่งท่านที่สองเรียนเชิญพร้อมเพื่อประเคนพร้อมกันนะครับ ท่านที่สองคุณสุมิตรเพชราภิรัตน์รองประธานกรรมการมูลนิธิ ท่านที่สามคุณทิติโตวิวัฒน์กรรมการมูลนิธิท่านที่สี่พลตำรวจตรีภูมิปัญญานวัตรกุลพิสุทธิ์กรรมการมูลนิธิดอยเวียงแก้วท่านที่ห้าคุณคิมมองเอประธาน ซี บี Bank จากเมียนมาท่านที่หกคุณลามินทูตกรรมการบริหารบริษัท เค เอ็ม เอ จากเมียนมา ท่านที่เจ็ดมิสเตอร์จัมปาจากราชอาณาจักรภูฏาน
ตอนนี้เราเดินมาอีกด้านหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไป ไม่ได้เลยนะคนเยอะเกินนะเดินมาอีกเส้นหนึ่งก็จะเห็นชาวบ้านเนี่ยมานั่งอยู่ตามสุมภูมิลุ่มอ่าร่มไม้นะฮะพร้อมๆกับมาฟังสวด ฝั่งนี้ก็จะมีเต็นท์ครับผมเต็นท์ของชาวบ้านมานอนที่นี่เลย นะเดี๋ยวเราเดินไปอยู่ดูด้านบนครับน่าจะทำพิธีเสร็จแล้วนะฮะเพราะว่าหลายหลายคนก็เริ่ม ทยอยเดินกลับกันแล้วนะเริ่มทยอยเดินกลับกันแล้วเห็นไหมฮะเริ่มถือพวกที่ปูนั่งแล้วก็เสื่อต่างๆกลับกันละ เดี๋ยวเดินตรงไปด้านบนกันครับ ยิ่งเดินมาด้านบนคนก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะสังเกตว่าคนก็จะนั่งเต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลย โอ้โห เดี๋ยวผมไปไม่ถูกเลยนะ <laughs> ไปตรงไหนดีเพราะคนเยอะมากไปทางนี้ดีกว่าเนาะค่อยๆเดินตรงไปครับ จะได้เห็นครูบาไหมแต่กล้องเราซูมได้เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแล้วเราก็ซูมไปนะจะได้เห็นครูบา บุญชุ่มนะฮะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ภายในงานครูบาบุญชุ่มนะฮะต้องบอกว่ากำลังจะเดินเข้าไปภายในประลัมพิธีแต่ว่าโอ้โหฝูงฝูงชนเยอะมากก็เลยเดินเข้าไปไม่ได้นะฮะก็เลยมาอยู่ตรงนี้ปักหลักเพื่อจะดูบรรยากาศมากกว่านะครับเดี๋ยวรอให้ผู้คนจางๆลงหน่อยเดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันแล้วก็ไปดูครูบาบุญชุ่มนะทุกคนทุกคนน่าจะมีเป้าหมายเดียวกันที่เดินมาเส้นนี้ก็คือไปดูบารมีของครูบาบุญชุ่มด้านบนประลัมพิธีนะครับ <laughs> เราเข้าไปไม่ได้คนเยอะด้วยไหมข้างหลังยืนเรียงกันไปหมดเลย เรากำลังจะพยายามเดินเข้าไปด้านในนะฮะเพื่อจะไปดูด้านหน้านะแล้วก็จะซูมเข้าไปดู ครูบาบุญชุ่มนะฮะแต่ว่าดูคนแล้วนี่จะจะถึงไหมเอ่ยนะฮะดูผู้คนแล้วก็โอ้โห ตรงนี้ก็ยิ่งเยอะนะฮะ โอ้ไม่ถึงแล้วละน่าจะได้ถึงแค่นี้ครับเพราะว่า
ตอนเราการเข้าด้านในมันมา
คนเยอะมากครับผม
จางขาวมันก็แน่นแน่บนล้นขึ้น
ได้ถึงแค่นี้ฮะ
ล้นออกมาตั้งนอกได้น่ะมันจางขาว
สวงนิพพานาเสสะ
ไม่ถึงครับผมได้ถึงแค่ตรงนี้
ของกัดเย็นนิพพานาเสสะของกัดเย็นตลอดจนถึง วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างยิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้มาสมาคมกันได้มาสืบชะตาครบรอบ หกสิบ ปี ของเราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรจะย่างเข้าหกสิบเอ็ดปีแล้ว เข้าเข้าหกสิบเอ็ดปีมาเก้าวันละวันนี้วันที่เก้า เอ่อฉะนั้นท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนไม่ว่าคนไทยใหญ่ไทยน้อย ชาวเขาชาวป่าทุกภาษาที่มาร่วมบุญกุศลในวันนี้รู้สึกปีติยินดีมากและขอบคุณขอบใจ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนที่อุตสาหะสละเวลาอันมีค่าของท่านทั้งหลายมาร่วมพิธีสืบชะตาก็สำเร็จไปแล้วด้วยดีแล้วก็เราพระครูบาบุญชุ่มก็จะอยู่เป็นเมตตาอยู่ที่นี่คืนหนึ่ง กลางคืนมาจะสวดมนต์ไหว้พระวันที่เก้าอีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้จึงจะกลับไปประเทศเมียนมา พรุ่งนี้วันที่สิบจะกลับไปประเทศเมียนมาพม่า แล้วก็ในโอกาสเวลาก็จะมาเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี เกิดมาเป็นมนุษย์ให้มีดีสามอย่างหนึ่งใจดีสองพูดจาดีๆสามทำสิ่งที่ดีๆจะได้ของดีไม่ต้องไปแย่งเอาของดีของที่อื่นนะของดีอยู่ในใจเรา ทานก็มีในใจเราศีลก็มีในใจเรามหาเถรคันชอง วัดป่าแก้วเทวดาทั้งหลายช่วยบ้านช่วยเมืองจึงอยู่รอด ยืนยงคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ให้พากันนับถือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้มีความรักความสามัคคีกัน คิดแต่แก้ได้แต่ใจเราอย่าแตกแยกกันให้มีความรักกัน ความเมตตาต่อกันเราไม่รักกันใครจะมารักเรา
ตอนนี้เรามายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของศาลาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้กล้องเราซูมไปดูใกล้ๆกันนะครับว่าจะได้เห็นท่านครูบาบุญชุ่มไหมนะครับ ค่อยๆซูมไปใกล้ๆนะฮะอันนี้ศาลานี้ท่านก็อยู่นะอย่าเดินมาข้างหน้านิดหน่อย นะครับ โอเคอันนี้ซูมได้สุดหรือยังเอ่ย ก็จะมีการสวดมนต์อยู่นะครับ เอ่อลมลมบังนิดหน่อยครับผม ลมบังนิดหน่อยนะฮะจะต้องหาอีกมุมหาอีกมุมหนึ่งนะครับ คนเยอะมากน่าจะได้ถึงแค่นี้แหละนะครับแค่นี้แหละคนน่าจะเยอะครับ ตอนนี้กำลังมีการแสดงของพี่น้องภูฐานอยู่นะฮะ ไม่ไม่ถึงจริงๆครับคนเยอะมากๆเลย แล้วก็มีร่มบังก็เลยซูมเข้าไปดูใกล้ๆไม่ได้นะฮะ
จอมเขาอ่ะ ใน
ใครอยากจะไปร่วมแปลความหมายว่าใครอยากไปร่วมเชิญไปฟ้อนกับเขาครับ
In the
ไตเอาเมื่อไหร่ไตเอาเมื่อ อากาศ สี่ก็ห้าก็มาละ มาแล้วนางพญาก็มาละ
เรียนเชิญตัวแทนครับ
มากาจอม มากาจอมเสียก็
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ามาแล้วครับ
มามาจอมมันจอมเสียก็น่ะก็ใจมาเสียก็มานำห้อง คนยิงก็เมื่อแหละคนยิงก็เมื่อแหละ คนยิงก็เมื่อเสียก็
เรากลับแล้วนะครับไม่ไหวแล้วเพราะว่าคนเยอะมากนะฮะเข้าไม่ถึงเลยครับผมเข้าไม่ถึงเลยต้องยอมรับว่าศรัทธาท่านเยอะจริงๆเลยครับเดี๋ยวจะเดินกลับแล้วนะฮะเหงื่อออกเลยเมื่อกี้ยังเย็นสบายอยู่เลยพอขึ้นไปข้างบนนี้ เหงื่อออกครับคนเยอะไม่ไหวครับผมก็แต่ตอนนี้ท่านก็กำลังจะเทศแล้วก็สั่งสอนอยู่นะครับให้พูดถึงความดีต่างๆตอนนี้คลื่นมหาชนก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับหลังจากเสร็จพิธีสืบชะตาหลวงครูบาบุญชุ่มนะฮะก็คนเยอะจริงๆนะฮะคนเยอะมากๆเลยต้องยอมรับนะครับก็ท่านก็เทศท่านก็จะกลับไปเมียนมาวันที่วันที่สิบครับวันที่สิบท่านก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ ก็คลื่นมหาชนก็กำลังจะทยอยกันกลับเช่นกัน เดี๋ยวเราก็คงจะกลับเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปเที่ยวภายในอุโบสถกันนะครับหลังจากที่เราพยายามที่จะเข้าไปหาครูบาบุญชุ่มแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆแล้วก็ผู้คนเยอะแน่นขนาดไปหมดเลยนะครับ <laughs> คือเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ก็กำลังทำพิธีสวดมนต์แล้วก็ให้โอวาทแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทพรกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินเลี่ยงออกมานะครับมาดูอุโบสถหลังนี้ซึ่งสวยมากๆเลย อุโบสถหลังนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะหลังคานี่โค้งดัดโค้งคล้ายๆปีกนกแล้วก็มีเรียงกันสองชั้นนะครับตอนนี้ผู้คนก็มาถ่ายรูปกับอุโบสถหลังนี้ อุโบสถ บุญชุ่มรัตนบุรี อะไรนะศรีธรรมราชาเอามีชื่ออยู่นะครับ เดี๋ยวนะพยายามเพ่งอ่านอยู่อุโบสถบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชาชื่อเพราะมากเลยดูพญานาคที่เป็นบันไดนาคทางขึ้นจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีสองขยักนะมีมีสี่ตัวด้วยกันนะสองขยัก ผู้คนเขามาชอบมาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละเพราะว่าสวยผมก็ชอบนะคือดูแล้วมันเพลินเหมือนงานศิลปะคล้ายๆกับสวงสวรรค์อะไรประมาณนั้นเลยเดี๋ยวเดินไปดูข้างในไหนข้างในข้างในกันนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกเพราะว่า <laughs> เดินขึ้นมาค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียวครับ บริเวณทางเข้าก็จะมีลูกนิมิตอยู่นะฮะให้ชาวบ้านมาทำบุญกับลูกนิมิต เดี๋ยวอาจจะมีวิธีการฝังลูกนิมิตแน่เลยนะครับ มองจากมุมนี้นะฮะอุโบสถหลังนี้ยิ่งเด่นสง่ามากเลยครับเพราะว่าสีขาวสวยมากเลย นาคสีขาวครับแล้วก็ติดกระจก ด้านบนนั้นอุโบสถครูบาบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชาครับไปเดี๋ยวเดินขึ้นข้างบนกัน <laughs> มัวแต่ชื่นชมความงามของศิลปะอยู่ครับ ภายในอุโบสถก็จะมีพระประธานนะฮะสีเหลืองทองอลาม สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ผู้คนที่มากราบพระประธานภายในอุโบสถแห่งนี้ เอาจริงสวยรู้สึกดูแพงแล้วก็ดูดี นะเพราะเป็นสีทองเป็นสีเหลืองอลามทั้งหมดเลย เรากำลังยืนอยู่ภายในอุโบสถนะครับของครูบาบุญชุ่มต้องว่าพระประธานสวยมากๆแล้วก็ผู้คนก็ทยอยเดินเข้ามาด้านในกันนะครับมีความสุขมากเพราะว่าอากาศเย็นสบายข้างในนี้นะตอนนี้ประธานพิธีก็กำลังสวดมนต์แล้วก็กำลังทำพิธีอยู่นะครับพร้อมกับการเทศนาอบรมสั่งสอนแล้วก็มีการสวดเป็นภาษาภูฐานอีกด้วยนะด้านหลังเราก็จะเป็นพระประธานภายในอุโบสถครับ ชอบร้านนี้มากเลยนะเขาขายย่ามครับผมย่ามแบบชาติพันธุ์เลยนะครับเป็นย่ามไทยใหญ่ย่ามเมียนมาย่ามอาคานะฮะโอ้นี่ขายย่ามอย่างเดียวเลย ย่ามทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ย่ามลาหูก็มีครับอันนี้ก็ย่ามอาคาเออสวยมากเลยนะฮะ เป็นร้านขายย่ามโดยเฉพาะเลยและนี่คือบรรยากาศบริเวณโรงทานนะครับโรงทานก็จะมีผู้คนนำอาหารต่างๆมาแจกให้กับคนที่มาทำบุญในวันนี้ด้วยนะครับหลายอย่างด้วยกันเลยสังเกตว่าผู้คนก็จะมากินกัน <laughs> มาหาอะไรกินกันที่บริเวณโรงทานนะครับ จะมีอะไรบ้างเอ่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะผู้มีบุญ นะผู้มีความคิดเหลือเฟือนะครับจากคณะราชบุรีโพธารามนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ยนายแสงหานนะครับพี่น้องไตจากกรุงเทพ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินดูโรงทานต่างๆนะครับ สังเกตผู้คนก็จะถืออาหารมากินกัน ไม่อดไม่อยากนะครับคนที่ให้คนอื่นก็จะมีความรู้ความรู้แบบว่าเขาเรียกเหลือเฟือ เหลือเฟือนะฮะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆมีการเล่นของเล่นมองด้วยนะครับแล้วก็ถังขยะขนมจีน นะฮะ แล้วก็ผู้คนก็มารอรับ อาหารกันนะครับที่บริเวณนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะขออนุญาตปิดแมสแล้วก็พูดไปด้วยนะครับปิดแมสแล้วก็พูดไปด้วยเพราะฝุ่นมันเยอะครับผมจะได้ยินเสียง กองพี่น้องไทยใหญ่นะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาอยู่นะฮะ ก็บรรยากาศที่บริเวณโรงทานนะครับ คณะลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนำมาแจก นะฮะ แล้วก็ผู้คนที่มาหาอะไรกินกันมีท่ามะแกงมีต่างๆมากมายเลยนะอันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณลานจอดรถนะครับแล้วก็ที่บริเวณลานจอดรถเนี่ยเขาก็จะมีโรงทานนะครับก็อนุโมทนาบุญกับคนที่เอาของมาแจกกับคนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับเข้าไม่ถึงเลยนะครับเพราะว่าคนเยอะมากพยายามจะซูมกล้องเข้าไปดูครูบาบุญชุ่มใกล้ๆก็อย่างที่เห็นได้แบบนั้นนะทั้งล่มทั้งคนอะไรมากมายนี่คือเรา สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วนะครับผมก็จะกลับแล้วนะ สิบเอ็ดโมงนิดๆหน่อยๆแต่คนก็ยังทยอยมากันเรื่อยๆอยู่แสดงว่าผู้คนศรัทธาน่าจะทั้งวันวันนี้นะครับเพราะว่าเห็นครูบาก็อยู่ทั้งวันก่อนที่พรุ่งนี้เนี่ยท่านก็จะกลับฝั่งเมียนมานะครับโอเคเรากลับแล้วนะฮะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ